นี่ฮะชาวเน็ตเข้าไปถ่าย โบเบจตุจักรว่าอย่างนั้นมันรู้อยู่ตรงไหนมันโบเบจตุจักรมีด้วยเหรอท่านผู้ชม เออนั่นแหละนะ เออเนี่ยครับเขาบอกว่าตอนแรกตัวเนี้ยเขาจะทำเป็นแผนโรงหนังแต่ตอนนี้ก็คือเจ๊งแล้วไม่มีคนแล้วนะ นะครับเจ๊งสนิทเจ๊งล้างเลยไม่มีคนเลยนี่ นะ เออ นี่ไงฮะเศรษฐกิจยุคองอิง ล้างหมดทุกที่ตกงานหมดทุกที่นะครับโอ้โห นะ เออช่องสามก็ตกงานเวิร์กพอยต์ก็เห็นไล่คนออก นะโรงงานก็ปิดโอ้ยตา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 ย เออบางคนเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็ไปซื้อออนไลน์กันหมดแล้วเนี่ยเขาไม่เดินไปเล่นแล้วห้างอ่ะห้างเขาถ้างั้นก็ปิดห้างไปสิครับ ไม่ต้องมีหรอกห้างอ่ะ ห้างบิ๊กซงห้างบิ๊กซีห้างโลตัสห้างเซ็นทรัลเวิลด์ห้างอะไรปิดให้หมดซะ นะปิดให้หมด เนี่ย แอดมินกำลังเลอยู่ว่าวันนี้จะไปเดินห้างเดอะวันดีไหม นะเพราะว่ารถมันติดไม่ค่อยอยากจะเข้าในเมืองเท่าไหร่ แฟนมันอยากไปแฟนมันอยากไปดูห้างใหม่ห้างเดอะวันเปิดใหญ่โตอลังการนะ คิดอยู่ว่ามันจะไปดีไหมวะ นะครับอืม นะ เออเดี๋ยวขอนอนสักแป๊บนึงก่อนตื่นมาก่อนค่อยค่อยว่ากัน เนี่ยฮะ แต่ห้างโบเบมันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะเออโบเบจตุจักรมีด้วยเหรอ เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยนะห้างโบเบ ตรงตึกแดงปะ ตึกแดงก็คนละอันปะเพราะแต่ตึกแดงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ โอ้โหพอๆกันเลยครับล้างพอๆกัน นะ เออแต่จตุจักรตอนนี้ก็คนคนน้อยๆนะอืม เออ นะครับคนน้อยๆคนไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่มันจะเยอะตรงไอ้ตรงกลางๆอ่ะแหละซอยตรงกลางๆแหละแต่ซอยเข้าไปข้างในตรงซอยเขาเรียกว่าซอยย่อยๆอ่ะไม่ค่อยมีคนหรอก ปิดไปเยอะนะปิดไปเยอะถามว่าออนไลน์ก็เป็นส่วนหนึ่งไหมก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เออนะครับเพราะคนก็ซื้อออนไลน์กันเยอะแยะตรงนี้ นะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้นะเออแต่มันก็ไม่ทั้งหมดหรอก นะครับ คนซื้อออนไลน์ก็ส่วนหนึ่งนะแต่คน ไปเที่ยวก็ส่วนหนึ่งไอ้เมนว่ามันคนละกลุ่มกัน นะ เออเสื้อผงเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเขาไม่ซื้อหรอกใช่ไหมออนไลน์เพราะว่าซื้อมามันมันผิดไซส์มันไม่ได้ลอง นะครับส่วนมากนี่แอดมินจะไปซื้อเสื้อผ้านี่ก็ ส่วนมากจะสั่งเสื้อยืดเสื้อยืดยังไม่ยังไม่ไอ้นี่เลยอ่ะ ขนาดเสื้อนี้สั่งมาเนี่ยนะ สั่งไป สอง เอ็กซ์ แอล นะ โอ้โหสั่งมาตัวจริงเล็กกระจึงหนึ่ง แล้วคุณภาพคุณภาพก็แบบ บางๆอ่ะท่านผู้ชมก็เลยไม่ค่อยอยากสั่งเท่าไหร่ เออมันไม่ตรงปก นะครับแล้วกางเกงเงี้ยก็ไม่รู้จะสั่งออนไลน์ยังไงส่วนมากก็จะไปซื้อไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกของอะไรเขาตามปั๊มน้ำมันอ่ะจะมีกางเกง กางเกงพวกกางเกงแบบ เอาเลทอะไรพวกนั้นนะมากกว่า นะเออนะครับก็ส่วนเสื้อลูกก็ไปซื้อตลาดนัดตัวสามตัวร้อยแต่ในนี้ไม่สามตัวร้อยนะนะสองตัวร้อยละ ก็แพง นะเออซื้อถูกๆเอาเพราะเด็กมันโตเร็วมันเสื้อผ้ามัน เปลี่ยนเลยปีนึงก็เปลี่ยนแล้ว นะครับนี่ ก็เป็นบรรยากาศว่านะช่วงนี้นะเศรษฐกิจมันเป็นเงียบๆนะ เอออ่ะทนต่อไปครับทน ทนต่อไปให้มันปิดไปเรื่อยๆนะให้มันเจ๊งไปเรื่อยๆนะครับเหลืออีกอีกปีหน้าเดี๋ยวก็เจ๊งอีกนะ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ